ครับผมบอลพูดถึงเอ่อเกี่ยวกับประสบการณ์ฮะเพราะเราได้ไปประสบการณ์ซีเกมด้วยแล้วมาชุดนี้คิดว่าจะเอาอะไรมาบ้างครับ
ก็มีประสบการณ์เยอะได้ประสบการณ์เยอะพวกพี่ๆเขาก็สอนคอยประคับประคองตลอดครับคอยให้คำแนะนำตลอดครับมีอะไรก็แบบสามารถมาคุยกับเพื่อนๆได้แชร์กับเพื่อนๆได้ครับ
ครับผมความแตกต่างระหว่างชุดซีเกมกับชุดนี้ฮะมองว่ายังไงบ้าง
ก็ชุด U สิบเก้า ยังต้องแบบพยายามเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าแบบ U ยี่สิบสาม เขาก็มีตัวที่แบบเล่นไทยลีกมาแล้วอะไรมาแล้วเขาก็มีประสบการณ์มากกว่าอะไรเงี้ย
ครับผมพูดถึงทีมชุดนี้หน่อยฮะกับการเตรียมทีมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนครับมองว่ายังไง
ก็พยายามซ้อมพยายามแบบหาลงทีมเพื่อแบบหาข้อผิดพลาดมาแก้ไขมาพัฒนาต่อเนื่องครับ
ครับผมหลังจากแมตช์เมื่อวานฮะได้อุ่นเครื่องกับชัยนาทมาทางปอนคิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็ยังยังดีได้มากกว่านี้ครับ ยังต้องแบบกลับมาซ้อมทบทวนหัวข้อเก่าๆที่แบบบางคนอาจจะลืมบางคนอาจจะไม่ได้ทำอะไรครับ ก็ต้องมากลับมาทบทวนแล้วก็กลับมาซ้อมกันใหม่ครับ
ครับผมการเมื่อวานเห็นว่าหลังเกมได้มีการคุยกับโค้ชอ่าแบบเสนอแนะอะไรอย่างเงี้ยเราพูดอะไรยังไงบ้างครับที่คุยกัน
ก็แบบอยากให้แบบเขามาทบทวนเกี่ยวกับข้อหัวข้อเก่าเนี่ยนะครับ แบบที่เราฝึกกันไว้อะไรกันไว้เนี่ยนะครับ แบบให้มันแบบกลับมา smooth มากขึ้น แบบให้มันชัดเจนมากขึ้นครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วกันครับก็ฝากถึงแฟนบอลกับทัวร์นาเมนต์นี้หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ ฝากเชียร์พวกผมช้างศึก U สิบเก้า ด้วยนะครับขอบคุณครับ